สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วกับคุณครูทรายนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนะคะ จากที่ผ่านมาเราได้เรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับไปแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ ใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะคะ ที่ผ่านมาเราแค่เปรียบเทียบ แล้วถ้าเกิดว่าตัวไหนมากกว่า เราก็จะเขียนคำว่ามากกว่า ตัวไหนน้อยกว่า เขียนคำว่าน้อยกว่าใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าตัวเลขตัวไหนมีค่าเท่ากัน เราก็จะเขียนคำว่าเท่ากับลงไป แต่ต่อไปนี้ ก็ยังเป็นการเปรียบเทียบจำนวนอยู่เช่นเดิม แต่ว่าจะใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับมา แทนนะคะ เราไปดูเนื้อหาข้างในกันเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนั้น เรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนว่าที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนไปแล้วนะคะ เราได้เรียนเรื่องการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนไปแล้วนะคะ ว่าตัวเลข ที่มีค่ามากกว่า ก็เราให้เขียนคำว่ามากกว่า ตัวเลขที่มีค่าน้อยกว่า ก็ให้เขียนคำว่าน้อยกว่า ตัวเลขที่มีค่าเท่ากับ ก็คือให้เขียนคำว่าเท่ากับนะคะ ทีนี้เรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ยกตัวอย่างอย่างเช่น คุณครูยกตัวอย่างตัวเลขมา2จำนวน2ตัวเลขนะคะ ระหว่าง 18 กับ 15 นะคะ ให้เปรียบเทียบว่า ตัวเลขนี้ 18 เนี่ยมากกว่า หรือน้อยกว่าหรือเท่ากับ 15 ใช่ไหมคะ หลักการเปรียบเทียบจำนวน นักเรียนบางคนยังสับสนว่ามันเปรียบเทียบยังไงนะคะ ให้นักเรียนสังเกตแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเปรียบเทียบจำนวนนั้น ให้เรามองว่ามันมี2ตัวเลขใช่ไหมคะ มี2ตัวเลขในการเปรียบเทียบ จากโจทย์ข้อนี้ก็คือ 18 กับ 15 ให้เรามองตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเป็นหลักเสมอ นะคะ โจทย์ข้อนี้ตัวเลขที่อยู่หน้าก็คือ 18 ตัวเลขที่อยู่หลังก็คือ 15 นะคะ ให้เรา ยึดตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเป็นหลักเสมอ ว่าตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่าตัวเลขที่อยู่ข้างหลัง จากโจทย์ข้อนี้ เราก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่า 18 มากกว่า 15 เราจึงเขียนคำว่ามากกว่าลงไปแบบนี้ว่า 18 มากกว่า 15 ซึ่งคำว่ามากกว่า ก็เขียนแบบนี้ว่า ม อา ก มาก ก ว อากว่า ไม้เอกกว่า อ่านว่ามากกว่านะคะ 18 มากกว่า 15 ต่อไปโจทย์ข้อต่อไป ครูให้เปรียบเทียบ 13 กับ 16 เช่นเดิมค่ะ ให้เราสังเกตตัวเลข ยึดตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเป็นหลัก จากโจทย์ข้อนี้ ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าก็คือ 13 ตัวเลขที่อยู่ข้างหลังก็คือ 16 นะคะ ให้เราเปรียบเทียบว่า 13 มากกว่า หรือน้อยกว่า 16 นะคะ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้เราก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า 13 น้อยกว่า 16 เราจึงเขียนคำว่าน้อยกว่าลงไป นะคะ 13 น้อยกว่า 16 คำว่าน้อยกว่าก็เขียนว่า น อ ย น้อย ไม้โท น้อย ก ว อากว่า ไม้เอกกว่า อ่านว่าน้อยกว่า 13 น้อยกว่า 16 นะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไป ระหว่าง 12 ตัวเลข 12 กับ 12 เช่นเดิมนะคะ ให้เราเปรียบเทียบตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า เป็นหลักนะคะ จากโจทย์ข้อนี้ ข้างหน้าก็คือ 12 ข้างหลังก็คือ 12 ซึ่งตัวเลข 2 ตัวนี้เป็นไงคะ มีค่าเท่ากัน เท่ากัน เราจึงเขียนคำว่าเท่ากับลงไปนะคะ เท่ากับ คำว่าเท่ากับก็เขียนว่าทอเอาเทาไม้เอกเท่า กอ อะ บอกะอ่านว่าเท่ากับ 12 เท่ากับ 12 นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราทวนกันทบทวนกันเรื่อง การเปรียบเทียบจำนวนไปแล้ว แต่เราใช้คำในการเขียน ถ้าข้อไหนมากกว่า เราก็เขียนคำว่ามากกว่า ถ้าข้อไหนน้อยกว่า เราก็เขียนคำว่าน้อยกว่า ถ้าข้อไหนเท่ากับ เราก็เขียนคำว่าเท่ากับ เพราะฉะนั้น ต่อไปเราจะใช้เครื่องหมายแทน เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ นักเรียนคะ หลักการก็คือเหมือนกัน เปลี่ยนแค่นิดเดียวนะคะ เปลี่ยนแค่ว่าจากที่เราเขียนคำว่ามากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับนั้น ให้เรามาใช้เครื่องหมายแทนนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเราก็มารู้จักเครื่องหมายกันก่อนว่า เครื่องหมายแบบไหนที่เรียกว่าเครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายแบบไหนที่เรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่า และเครื่องหมายแบบไหนที่เรียกว่าเครื่องหมายเท่ากับนะคะ อย่างเช่น ตัวแรกตัวนี้นะคะ เครื่องหมายสัญลักษณ์ตัวแรกตัวนี้นะคะ คือเครื่องหมายสัญลักษณ์ว่ามากกว่า นะคะ นักเรียนดูนะคะ ปลายแหลมจะหันไปทางขวามือ คือเครื่องหมายตัวนี้คือเครื่องหมายมากกว่านะคะ มากกว่า ม อาก มาก กว อากว่า ไม่เอกกว่า อ่านว่ามากกว่า เครื่องหมายตัวนี้เรียกว่ามากกว่า ใช้เปรียบเทียบจำนวนที่มีค่ามากกว่า อย่างเช่น 18 มากกว่า 15 นะคะ 18 มากกว่า 15 แบบนี้ ต่อไป เครื่องหมายต่อไปก็คือ เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เครื่องหมายนี้ใช้แทนตัวเลขที่มีค่าน้อยกว่านะคะ ปลายแหลมจะหันตรงกันข้ามกับเครื่องหมายมากกว่าก็คือปลายแหลมจะหันไปทางซ้าย นะคะ ใช้เปรียบเทียบตัวเลขที่มีค่า น้อยกว่าอย่างเช่น 13 13 น้อยกว่า 16 จะใช้เครื่องหมายแบบนี้ นะคะ ต่อไปเครื่องหมายเท่ากับ นะคะ เครื่องหมายเท่ากับ คือเครื่องหมายตัวนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายที่ใช้แสดงแทนจำนวนที่มีค่าเท่ากับเท่ากันนะคะ อย่างเช่น 12 มีค่าเท่ากับ 12 จะใช้เครื่องหมายแบบนี้ แต่นักเรียนคะ เครื่องหมายเท่ากับเนี่ยไม่ยากนะคะ ถ้าเรามองกันแล้วว่า 2 ตัวนี้มีค่าเท่ากันเราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับเลย แต่นักเรียนจะสับสนระหว่างเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านี่แหละค่ะ ว่าเราจะเติมอย่างไรใช่หรือไม่คะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะมีเทคนิคให้นักเรียนนิดนึงว่า ให้นักเรียนเอาอย่างนี้เลยค่ะ ถ้านักเรียนเห็นว่าตัวเลข 2 ตัวเลขเนี่ยตัวไหนน้อยกว่านะคะ ให้นักเรียนเอาปลายแหลมๆเนี่ยค่ะ แทงไปหาตัวที่ น้อยกว่าเสมอ เข้าใจไหมคะ ในสัญลักษณ์เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเนี่ย ถ้านักเรียนคนไหนสับสน นะคะ สับสนเอาอย่างนี้ค่ะ ให้นักเรียน เอาปลายแหลมแทงไปหาตัวที่มีค่า น้อยกว่าเสมอ ให้เอาปลายแหลมหันไปด้านที่ มีค่าน้อยกว่าเสมอ หรือว่าให้เอาปลายแหลมแทงตัวที่มีค่าน้อยกว่าเสมอ เราไปดูตัวอย่างต่อไปเพื่อความเข้าใจนะคะ เอาละค่ะ จากที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่าง เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ มาเปรียบเทียบตัวเลขกันต่อค่ะ ระหว่าง 19 กับ 12 นะคะ ให้เปรียบเทียบว่า 19 นั้นมากกว่า หรือน้อยกว่า หรือเท่ากับ 12 แต่ คราวนี้เราจะใช้สัญลักษณ์ จะใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับแทนนะคะ ทีนี้ หลักการง่ายๆ ถ้าเกิดว่าตัวเลขมีค่าเท่ากันนั้นไม่ยาก เราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมคะ แต่ถ้าตัวเลขไม่มีค่าเท่ากัน ตัวเลขเราก็เปรียบเทียบว่ามันมากกว่าหรือน้อยกว่า ถ้าตัวไหนที่มีค่าน้อยกว่า คุณครูบอกว่าให้เอาปลายแหลมหันไปทางตัวเลขที่มีค่าน้อยกว่าเสมอ หรือเอาปลายแหลมแทงไปหาตัวเลขที่มีค่าน้อยกว่าเสมอ อย่างเช่นข้อนี้ก็คือ 12 น้อยกว่าใช่ไหมคะ เราก็เอาปลายแหลมหันไปด้าน 12 เลยค่ะ แบบนี้ นะคะ พอข้อต่อไปเราก็เปรียบเทียบอีกนะคะ ระหว่าง 2 ตัวเลข ทีนี้มันสลับกันแล้วคุณครูยกตัวอย่างนี้มาเพื่อให้นักเรียนเข้าใจ พอข้อนี้ 12 อยู่ข้างหน้า 19 อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ คุณครูบอกว่าถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่า แล้วต้องใช้สัญลักษณ์เครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านั้น ให้เอาปลายแหลมหันไปด้านที่ตัวเลขมีค่าน้อยกว่าเสมอนะคะ อย่างข้อนี้ก็เอาปลายแหลมหันไปทางนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่า 12 มันมีค่าน้อยกว่าใช่ไหมคะ ต่อไปโจทย์ข้อต่อไปให้เปรียบเทียบระหว่าง 17 กับ 20 ตัวไหนมีค่าน้อยกว่าคะ 17 มีค่าน้อยกว่าใช่หรือไม่ ก็เอาปลายแหลมหันไปด้าน 17 เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไประหว่าง 20 กับ 17 ตัวไหนมีค่าน้อยกว่าคะ 17 ใช่ไหมคะ 17 มีค่าน้อยกว่า ก็เอาปลายแหลมหันไปด้านที่มีค่าน้อยกว่าแบบนี้เช่นกันนะคะ ต่อไปไปจุดข้อต่อไปเลยค่ะ ให้เปรียบเทียบระหว่าง 11 กับ 12 คุณครูเคยบอกว่าให้เอาปลายแหลมหันไปด้านที่มีค่าน้อยกว่าเสมอ ระหว่าง 11 กับ 12 11 มีค่าน้อยกว่า เราจึงเอาปลายแหลมหันไปด้านตัวเลข ที่มีค่าน้อยกว่านั่นก็คือ 11 นั่นเอง ต่อไปให้เปรียบเทียบตัวเลข 13 กับ 16 ตัวเลขไหนมีค่าน้อยกว่ากันคะ ถ้าตัวเลขไหนน้อยกว่าให้เราเอาปลายแหลมหันไปด้านที่ตัวเลขมีค่าน้อยกว่านั่นก็คือ 13 นั่นเองนะคะ 13 หันมาด้าน 16 13 มีค่าน้อยกว่า 16 ใช่ไหมคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไประหว่าง 17 กับ 17 ข้อนี้ไม่ยากเป็นไงคะ 17 ก็มีค่าเท่ากับ 17 จึงใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไปเลยค่ะ ต่อไปให้เปรียบเทียบตัวเลขอีกระหว่าง 18 กับ 17 คุณครูเคยบอกว่าถ้าเป็นการใส่เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์มากกว่าน้อยกว่านั้น ให้นักเรียนเอาปลายแหลมแทงไปหาตัวที่น้อย หรือเอาปลายแหลมหันไปหาตัวที่น้อยนั่นเอง ตัวเลข 2 ตัวนี้ก็คือ 17 มีค่าน้อยกว่า 18 เราก็หันไปแบบนี้ เอาปลายแหลมหันไปด้านตัวที่น้อยกว่าแบบนี้นะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ เทคนิคที่คุณครูให้ไปนะคะ คือความจริงแล้วการเปรียบเทียบตัวเลขมากกว่าน้อยกว่านั้นนะคะ ให้เรามองตัวเลขข้างหน้าเป็นหลัก แต่คุณครูแนะเทคนิคให้ว่า กรณีที่เขาให้เราใช้สัญลักษณ์เครื่องหมาย ใช้สัญลักษณ์เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า ให้นักเรียนสังเกตง่ายๆว่า เปรียบเทียบตัวเลข 2 ตัว ถ้าตัวเลขตัวไหนที่มีค่าน้อย ให้เราหันสัญลักษณ์นะคะ ที่ด้านที่เป็นปลายแหลมแทงไปหาตัวที่มีค่าน้อยกว่าเสมอนะคะ นักเรียนจะได้ไม่สับสนนะคะ เอาละค่ะ เพื่อทำความเข้าใจ เราไปดูการบ้านกันเลยค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ ก็คือว่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 114 115 นะคะ และคุณครูขอเพิ่มเติมนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนวิชาภาษาไทยนะคะ ขอย้ำว่าเป็นการทบทวน เพราะฉะนั้นต่อไปคุณครูจะให้นักเรียน อ่านสะกดคำในหนังสือภาษาพาทีนะคะ แล้วรอฟังคำสั่งในแต่ละวันว่าคุณครูให้อ่านสะกดคำหน้าไหน อย่างเช่นวันนี้คุณครูให้นักเรียนอ่านสะกดคำในหนังสือภาษาพาทีหน้าที่2นะคะ หน้าที่2รู้จักคำนำเรื่องนะคะ หน้าที่2นะคะ เป็นบทแรกเลย เป็นเนื้อหาเป็นคำในบทแรกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนบางคนก็อ่านได้เก่งอ่านได้คล่องแล้วแหละ แต่ว่าเพื่อคุณครูบอกแล้วว่านี่เป็นการทบทวน คนไหนอ่านเก่งอ่านคล่องแล้ว ก็ยังคงต้องอ่านเหมือนเดิมนะคะ อ่านสะกดคำหมายความว่าก่อนที่นักเรียนจะอ่านนักเรียนต้องสะกดคำให้คุณครูก่อนทุกครั้งนะคะ อ่านสะกดคำหน้าที่2หน้าเดียวเท่านั้น แล้วให้ผู้ปกครองถ่ายคลิป ตอนที่นักเรียนอ่านสะกดคำหน้าที่2นี้มาให้คุณครูนะคะ ต่อไปคุณครูจะสั่งในแต่ละวันว่าให้นักเรียนอ่านสะกดคำหน้าไหน อย่างเช่นวันนี้ คุณครูให้นักเรียนอ่านสะกดคำหน้าที่2นักเรียนก็อ่านเฉพาะหน้าที่2เท่านั้น แล้วถ่ายคลิปส่งให้คุณครูเช่นเดิมนะคะ ส่วนการบ้านแบบฝึกหัดนักเรียนทำเสร็จก็ถ่ายรูปส่งมาแล้วคุณครูจะตรวจให้สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ